Treasure Hunters นักล่าสมบัติ นักล่าสมบัติ
ดูเหมือนพี่เอ็มจะเจอโลหะต้องสงสัยครับ ไปดูกันครับว่าเป็นไร เจอแล้วครับพี่
เสียงดีเสียงดี พระ
หุย แบนเลยอ่ะ
แบนเลยน่าจะโดนไถโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวดูข้างหลังนะครับ ไม่ไม่หลังหลังพี่ครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยสวยเลย
แต่งอแต่งอไปหน่อยครับแต่ว่าสวยอยู่ยังคมชัดอยู่
สวยงามสวยงาม ครับ สวยเลย
ยัง
ชาร์ปเลย
ยังคมชัดอยู่นะครับ
ถือว่าเป็นแต้มแต้มที่สอง จากจากเหรียญซังดูนะครับพี่เอ็มนะครับ สวยเลยชาร์ปเลย
สวยกิฟ
โอเคครับลุยต่อครับ
ครับผม
ชาร์ปเลยชาร์ปเลย
จับบุญ
ชาร์ปบุญ หนึ่งยุคพี่
อันนี้สองสี่แน่นอนอ่ะ
แม่งไม่น่าโดนที่เลยเนาะ
โอ้เสียดาย
โอ้โห
แต่ก็ถือยังคมอยู่
คมอยู่พี่
ก็ไปดัดให้ดัดให้ตรงๆหน่อย
ปล่อยเซอร์พี่
ปล่อยเซยเนาะ โหเสียดายมากเลยน่า แต่แต่ก็ถึง
ถึงถึง
ถึงสวย
สุดยอดครับชาร์ปเลย
Treasure Hunters นักล่าสมบัติ นักล่าสมบัติ